Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง เราไม่ได้เจอกัน 1 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ สัปดาห์นี้เราจะเริ่มเรียนในหน่วยของงานเกษตรนะคะ ในงานเกษตรนะสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นั้น นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร เราไปดูได้เลยค่ะ เรื่องที่เราจะได้เรียนกันนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับไม้ดอกและไม้ประดับ นะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักว่าไม้ดอกไม้ประดับคืออะไร เรามาดูความหมายของไม้ดอกแล้วก็ไม้ประดับกันก่อนนะคะ ไปดูทีละอย่างค่ะ ไม้ดอกนะคะ คือพืชที่ปลูกขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์จากดอกของต้นนะคะ พืชชนิดนี้จะมีดอกสวยงาม มีทั้งแบบที่เป็นไม้ยืนต้น เป็นไม้พุ่ม แล้วก็ไม้ล้มลุกนะคะ ไม้ยืนต้นก็คือไม้ที่มีลำต้นสูงใหญ่นะคะ มีอายุยืนยาว ไม้พุ่มก็จะเป็นลำต้นไม่ใหญ่มากนักนะคะ แล้วก็ส่วนไม้ล้มลุกก็คือเป็นไม้อายุสั้นนะคะ มีอายุการปลูกแล้วก็เก็บเกี่ยวไม่นาน นะ เมื่อปลูกครั้งเดียวก็จะตายไปแล้วต้องปลูกขึ้นมาใหม่ นะคะ เรามารู้จักไม้ดอกทีละอย่างค่ะนะคะ เช่นอันที่หนึ่ง มะลิ มะลิจะเป็นดอกสีขาวมีกลิ่นหอมนะคะ ประโยชน์ที่นำไปใช้คือใช้ในการร้อยมาลัย หรือเอาไปลอยน้ำทำให้เกิดกลิ่นหอมนะคะ อันต่อมาค่ะ ดาวเรืองนะคะ จะมีดอกเป็นสีเหลืองนะประโยชน์ที่นำไปใช้ก็คือนำไปร้อยมาลัยก็ได้ หรือเอาต้นของมันพร้อมดอกนะคะ ไปตกแต่งสถานที่ ต่อไปค่ะ ดอกจำปีนะคะจำปีจะเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม เป็นไม้จำพวกไม้ยืนต้นนะคะ ใช้ดอกของมันในการร้อยมาลัย หรือนำกลีบของมันมาตากแห้งทำเป็นเครื่องหอม นะคะ ต่อมาค่ะ กุหลาบ กุหลาบนี้เป็นที่นิยมมากจนถึงปัจจุบันนะคะ มีหลายสีมีแล้วก็บางสีก็มีกลิ่นหอมมากนะคะนำมาจัดแจกันนำมาทำเป็นส่วนประกอบของเครื่องหอม หรือนำมาเป็นส่วนของมาลัยได้ค่ะ คุณนายตื่นสาย ดอกจะมีหลายสีนะคะ มีสีชมพู สีขาว สีเหลือง ปลูกไว้เพื่อประดับตกแต่งนะคะ ต่อไปค่ะ ดอกบานไม่รู้โรยนะคะ อันนี้มีหลายสีค่ะ มีชมพู มีขาว แล้วก็มีม่วงเข้ม ใช้ในการตกแต่งพานพุ่มนะคะ ต้นต่อไปค่ะ ต้นราชพฤกษ์นะคะ ดอกจะออกเป็นช่อสีเหลืองนะคะ ต้นของมันเนี่ยเวลาเราจะปลูกไว้ตาม พื้นที่ต่างๆเช่นริมถนนหรือในสถานที่สำคัญต่างๆนะคะจะออกดอกในช่วงหน้าร้อนโดยเฉพาะช่วงสงกรานต์นะคะดอกราชพฤกษ์จะออกดอกสะพรั่งยิ่งปลูกเยอะๆเราจะยิ่งเห็นความสวยงามนะคะต่อมาค่ะคือกล้วยไม้กล้วยไม้เป็นดอกไม้ที่มีหลายสีมีหลายรูปร่างมีหลายสายพันธุ์นะคะประโยชน์ของดอกกล้วยไม้ใช้ในการจัดแจกันเนื่องจากอายุของดอกกล้วยไม้มีความยาวนานนะคะถ้าเรามีการจัดการที่ดี ดอกกล้วยไม้ก็จะบานอยู่ได้นานนะคะ ต่อไปค่ะเรามารู้จักไม้ประดับไม้ประดับนะคะคือพืชที่ปลูกขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์จากรูปร่างรูปทรงรวมไปถึงสีสันของลำต้นใบนะคะของต้นไม้นะคะซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่มีความสวยงามค่ะ ไม้ประดับนะคะตัวอย่างเช่นพลูด่างนะคะใบจะเป็นรูปใบโพ รูปหัวใจมีความสวยงามแล้วก็ปลูกง่ายดูแลง่ายใช้ตกแต่งในห้องต่างๆภายในบ้านนะคะช่วยในเรื่องของการดูดซับมลภาวะต่างๆด้วยค่ะ บอนสี นะคะเป็นไม้ใบค่ะมีใบสวยมีรูปร่างหน้าตาแปลกหลากหลายรูปนะคะลักษณะ ปัจจุบันเป็นที่นิยมในหมู่คนที่ชอบเล่นต้นไม้ใช้ตกแต่ง บ้านแล้วก็สวนของเราได้ค่ะ อีกชนิดหนึ่งนะคะคือสับปะรดสีอันนี้ก็มีเหมือนกับบอนสีค่ะจะมี หลากหลายสายพันธุ์มี ใบที่สวยงามมีลำต้นที่สวยงามสามารถใช้ประดับตกแต่งได้ค่ะ อันต่อไปค่ะกวักมรกตนะคะจะมีใบสีเขียวบางทีก็ออกใบด่างๆขาวๆเหลืองๆนะคะใช้ตกแต่งตามอาคารบ้านเรือนต่างๆและปลูกในสวนสามารถเอาใบของมันนะคะปักชำเพื่อให้เป็นต้นใหม่ได้ค่ะต้นต่อไปนะคะคือโกสนโกสนจะเป็นต้นไม้ที่มีใบที่มีหลากสีมีรูปร่างลักษณะใบที่แตกต่างกันนะคะใครที่เล่นโกสนก็อยู่ที่ความชอบค่ะว่าชอบโกสนสีไหนแบบไหนใบแบบไหนใช้ในการปลูกเป็นแนวรั้วแนวสวนหรือตกแต่งมุมใดมุมหนึ่งของสวนในบ้านนะคะ อันต่อไปค่ะเฟิร์นมีหลากหลายรูปแบบนะคะลักษณะใบแตกต่างไปตามลักษณะของสายพันธุ์ใช้ในการตกแต่งสวนและในใบ ในส่วนของใบนั้นก็สามารถตัดออกมาใช้จัดแจกันได้ค่ะ อันต่อไปเล็บครุฑนะคะเป็นพืชนะคะที่เราใช้ประโยชน์ได้ใบสามารถเอาไปประกอบอาหารได้นะคะแล้วก็มีบางสายพันธุ์ที่สามารถนำใบของเขาเนี่ยมาเป็นภาชนะใส่อาหารได้เช่นเดียวกัน นะนอกจากนั้นใบที่มีลักษณะด่างสวยๆเราสามารถตัดเอามาปักแจกันได้เช่นเดียวกันค่ะ ไม้ประดับอันสุดท้ายนะคะที่จะให้นักเรียนได้ดูก็คือหมากผู้หมากเมียนะคะจากภาพนักเรียนจะเห็นเลยว่ามีสีสันที่สวยงามนะคะสีของใบไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะคะยังมีสีอื่นๆอีกใครที่ชอบปลูกต้นนี้ก็สามารถไปหาดูได้นะคะ ตัวใบเขาสามารถตัดออกมาใช้ในการตกแต่ง แจกันก็ได้หรือตกแต่งสถานที่ต่างๆได้ด้วยค่ะ ประโยชน์ของการปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะข้อแรกคือสร้างความสดชื่นนะคะทำให้เกิดความสวยงามใช้ในพิธีการต่างๆคำว่าพิธีการต่างๆนี้รวมทั้งพิธีในส่วนของการแสดงความยินดีรวมถึงพิธีเพื่อแสดงความเสียใจเราก็ใช้ดอกไม้นะคะในการประกอบพิธีด้วยเพิ่มสีสันให้กับอาหารและเครื่องดื่มนะคะไม่ว่าเราจะนำดอกไม้ไปประกอบกับอาหารหรือประกอบกับเครื่องดื่มก็จะทำให้อาหารหรือเครื่องดื่มนั้นดูน่ารับประทาน ใช้เป็นยารักษาโรคนะคะ รวมถึงใช้เป็นของขวัญของที่ระลึกต่างๆและที่สำคัญที่สุดค่ะไม้ดอกไม้ประดับสามารถสร้างเป็นอาชีพและก็สร้างรายได้ให้กับผู้ที่ปลูกได้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องไม้ดอกไม้ประดับ ไม่ยากเลยนะคะ ทีนี้หากนักเรียนสนใจไม้ดอกไม้ประดับตัวไหนนักเรียนสามารถเข้าไปสืบค้นข้อมูลค่ะไปดูวิธีการปลูกไปดูวิธีการดูแลนะคะก็จะทำให้ไม้ดอกไม้ประดับที่นักเรียนสนใจนั้นมีความเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับภาระงานที่ครูจะมอบหมายให้กับนักเรียนนะคะก็คือให้นักเรียนนำเสนอไม้ดอกหรือไม้ประดับก็ได้ค่ะคนละ1ชนิด นะวิธีการก็คือให้นักเรียนถ่ายภาพหรือ ถ้านักเรียนไม่มีต้นของเขาอยู่ที่บ้านนักเรียนก็ไปสืบค้นเกี่ยวกับต้นไม้ต้นนั้นนะคะแล้วบอกชื่อต้นไม้ต้นนั้นนะคะบอกลักษณะเด่นบอกการนำไปใช้ประโยชน์เช่น เอาไปใช้ในการร้อยมาลัยเอาไปประกอบอาหารเอาไปตกแต่งสถานที่หรือเอาไปใช้เพื่อกิจกรรมอื่นๆนะคะแล้วแต่นักเรียนจะนำไปใช้ประโยชน์ นะเสร็จแล้วนักเรียนส่งภาพดอกไม้นะคะหรือต้นไม้ชนิดนั้นเข้ามาในอัลบั้ม อย่าลืมเขียนบรรยายเกี่ยวกับประโยชน์ของเขาและก็ลักษณะเด่นของเขาใส่สมุดของนักเรียนและพร้อมกับถ่ายรูปส่งเข้ามาในอัลบั้มด้วยค่ะ นักเรียนต้องส่งครู2ภาพนะคะ ภาพดอกไม้1ดอก และภาพ ที่นักเรียนเขียนบอกรายละเอียดเกี่ยวกับต้นไม้ชนิดนั้น ครูจะรอตรวจงานนะคะสวัสดีค่ะ